วันนี้ก็ มีงานที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
กำลังมุ่งหน้าไปนะครับจริงๆงานเริ่ม 9 โมงนะ แต่ว่าเมื่อวาน search ดูแล้วเขาบอกที่จอดรถจะหายากมาก เราก็เลยออกมาแต่ 6 โมงเช้านะฮะ ฟ้ายังไม่ทันสว่างดีนะฮะ จะพาไปดูบรรยากาศนะฮะ วันนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงศิริราชแล้วนะครับ เร็วมากนะไม่ถึง
อีก200เมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่2
20 นาทีนะ ตอนเช้ารถก็ยังไม่ติดนะ ถ้าออกสายกว่านี้นิดนึงนะ เรียบร้อยนะ นี่เราจอดในวัดตรงนี้ ฝั่งนี้ รถเริ่มเต็มแล้วอ่ะ ยังไม่ 7 โมงเลย โชคดีมากที่มาก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะยอมเสียตังค์นะฮะ30 บาท เนี่ยที่จอดรถฝั่งเนี้ย ผมดูรีวิวมานะ เขาบอกว่า
อีก600 เมตรเลี้ยวซ้าย
มันฟรีนะ เนี่ยฝั่งเนี้ยมันฟรีนะเนี่ย แต่ว่าคนจะจอดรถกันแบบมั่วซั่วมากแล้วเราก็จะ ลำบากเวลาจะออกอะ เราสู้เราเสียตังค์ดีกว่า นี่สบายใจ แน่นอน นี่เข้าไปละโอ้ยดูรถนะฮะดูรถนะฮะ รถเยอะมากนะครับ เดี๋ยวนะ ที่จอดเต็มหมดแล้วนะครับ เร็วมากเลยนะเดี๋ยวผม ลองถามพี่เยอะก่อน เย่ พี่ครับจอดตรงไหนได้บ้าง อ๋อ โอ้โหครับขอบคุณครับ มีมอบให้อาจารย์ด้วยนะ
เลี้ยวซ้าย
ต้องวนมานะ ฝั่งนี้ก็เฉพาะไหว้พระ แล้วถ้าเราตามกระบะคันนี้นะเราก็ไม่มีทางได้หรอก เพราะเขาต้องเอาไปก่อนเรา เราต้องหาทางแซงเขา หรือไม่ก็ต้องทิ้งห่างไว้นะ แต่คงไม่มีใครออกตอนนี้หรอก เขาก็เพิ่งมากันทั้งนั้น
ขับต่อ
โอ้ขนาดมาเร็วนะเนี่ยมาเร็วมากนะเนี่ย พี่อย่างนี้จอดได้ไหมอะครับจอด
ผมนี่
เต็ม
ตอนนี้เป็นประจำกุญแจขับเลยแหละครับรถหมอ
อ๋อ
หมอตามท้ายมาแล้วเนี่ย
โอเค ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม คุณหมอต้องมาจอดรถในวัดวะ ในนี้มันมีตึกจอดรถนะ โอ้โห สุดอะตอนนี้สุดแล้วครับ จะหาที่จอดได้หรือเปล่านะครับ เหมือนผมเคย จอดบนฟุตบาท เดี๋ยว พวกนี้เขายังไม่รู้หรอกว่ามันไม่มีที่จอด เขาก็จะเลี้ยวเข้าไป แต่เราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปตรงนี้สิ จะมีไหม
กี่โมงขอรับ
ประมาณบ่ายโมง
อ้าวบ่ายจ้าโมไซค์แป๊บนึงครับพี่ชายเดี๋ยวให้โมไซค์พาไปจอดนะผมว่า
กี่บาทกี่บาทจอดรถกี่บาท
60 บาทจอดได้ทั้งวันเลย
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตามผมไปค่าจอด60ผมพาไปแต่ตามใจพี่ใกล้ๆใกล้ๆเลย
ไม่ไกล
ตรงไหนอ่ะตรงไหน
พี่ตามมา
เฮ้ยแล้วตรงนี้จอดไม่ได้เหรอ
ผมเก็บไปชั่วโมงที่มาบ่ายเป็นร้อยอ่ะ
เหรอ
ผมเข้า60 บาททั้งวันไม่ไกลไม่หลอกหรอกครับ
อ๋อ
ไปดูถนนพี่แล้วเดี๋ยวเราโอนหน้าโอเค
ครับ
พี่เทียบ
เออ เอาละครับไปตามมอเตอร์ไซค์ครับผม โอ้โห เราก็ต้องยอมนะเพราะว่า แต่ว่าเราจะเดินยังไงวะ อ้าวไอ้เหี้ยแม่งไปอย่างนั้นแล้วกูไปไงวะเนี่ย เวรกรรม โอ้โหไกลจริงด้วยอีดอก กูจะไปยังไงวะ เฮ้ยไม่ไกลเว้ย หรือเปล่าวะขอดูก่อน ขอดูก่อนนะ แต่จริงๆเป็นร้อยตะกี้ก็จ่ายได้นะ เพราะว่า ผมว่าเนี่ยต้องโดนค่ามอไซค์อีก
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยวัดวิเศษการ2แล้วเลี้ยวขวา
เอื้อบ อ่ะถึงแล้วโอ้โห
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวังหลัง